สวัสดีครับร้านรังสิตทำสีล้อนะครับมาอีกหนึ่งผลงานนะครับเป็นล้อนะครับ Honda นะครับรถป๊อปของ Honda นะครับไม่แน่ใจว่ารุ่นอะไรนะครับอันนี้ลูกค้าถอดมาส่งให้กับทางร้านนะครับให้ทางร้านทำการลอกสีนะครับลอกสีเก่าออกนะครับ สีเก่าเป็นสีเดิมจากโรงงานแต่ว่าหมดสภาพแล้วนะครับทางร้านก็ทำการลอกสีเก่าออกจนถึงเนื้อโลหะนะครับแล้วก็ทำการทำสีใหม่นะครับ อันนี้ทางร้านขอเรียกสีทองอ่อนละกัน สีมันอ่อนกว่าสีทอง Honda นะครับสีทอง Honda มันจะเข้มกว่าเยอะเลยอันนี้มันจะอ่อนกว่า Honda นะครับ เราก็มาดูรายละเอียดใกล้ๆกันนะครับ จุ๊บลมนะครับทางร้านปิดกันสีไว้นะครับจุ๊บลมปิดกันสีไว้ ความเงาก็ประมาณนี้ครับความเงาความเนียนความสวยงามก็ประมาณนี้เลย ทำสีทางร้านไม่ได้ถอดยางนะครับไม่ได้ถอดยางแล้วก็ไม่ได้ปล่อยลมยางนะครับสีเข้าสุดขอบแม็กนะครับ สุดสายตาลูกค้ามองยังไงก็มีแต่สีแน่นอนครับสุดสายตาเนี่ยมองยังไงก็มีแต่สีแน่นอนครับรับประกันมีแต่สีแน่นอน อันนี้เป็นล้อหลังนะครับล้อหลังนะครับรถป๊อปนะครับของ Honda รถป๊อปของ Honda เดี๋ยวมาดูอีกด้านหนึ่งของล้อหลังนะครับ อีกด้านหนึ่งก็ประมาณนี้นะครับ ลืมแจ้งเวลารีวิวนะครับตอนนี้เป็นเวลารีวิว 6:20 น.นะครับ 6:20 น.นะครับ ตามร่องก้านต่างๆนะครับเนี่ยครับตามร่องก้านต่างๆนะครับรับประกันนะครับ รับประกันสีเข้าทั่วนะครับสีเข้าทั่วแลกเกอร์ติดทั่วแน่นอน สีเข้าทั่วนะครับแลกเกอร์ติดทั่วแน่นอน สีเข้าสุดขอบแม็กนะครับไม่ได้ถอดยางนะครับไม่ได้ถอดยางแล้วก็ไม่ได้ปล่อยลมยางนะครับในการทำสีรับประกันสีเข้าสุดขอบแม็กนะครับ อันนี้ล้อ Honda นะครับรถป๊อป Honda เดี๋ยวมาดูล้อหน้ากันนะครับ อันนี้ก็ล้อหน้านะครับ ล้อหน้าก็เหมือนกับล้อหลังนะครับทางร้านทำสีนะครับไม่ได้ถอดยางนะครับแล้วก็ไม่ได้ปล่อยลมยางแต่อย่างใดนะครับในการทำสีนะครับ ไม่ได้ถอดยางนะครับแล้วก็ไม่ได้ปล่อยลมยางนะครับรับประกันนะครับว่าทำสีเนี่ยสีเข้าสุดขอบแม็กแน่นอนนะครับสีเข้าสุดขอบแม็กแน่นอนตอนนี้เป็นเวลารีวิว 6:20 น.นะครับ 6:20 น.บริเวณนี้เราก็ปิดกันสีไว้นะครับปิดกันสีไว้ให้ บริเวณนี้เราก็ปิดกันสีไว้ให้นะครับผม นี่ล้อหน้านะครับเดี๋ยวมาดูอีกด้านหนึ่งนะครับ อีกด้านนะครับ เบ้าลูกปืนนะครับ เบ้าลูกปืนนะครับ หน้าแปลนยึดจานดิสนะครับ เหมือนทุกๆคู่เลยนะครับ ที่ทางร้านทำไป เราจะปิดกันสีไว้ให้นะครับ เราจะปิดกันสีไว้ให้ อีกด้านหนึ่งนะครับล้อหน้านี่นะครับ สีเข้าสุดขอบแม็กแน่นอนนะครับทำสีไม่ได้ถอดยาง แล้วก็ไม่ได้ปล่อยลมยางนะครับ รับประกันว่าสีเข้าสุดขอบแม็กนะครับ อันนี้เรียกสีทองอ่อนละกัน มันมีความอ่อนกว่าสีทอง Honda นะครับ สีล้อแม็ก Honda ที่ออกจากศูนย์ สีนี้จะอ่อนกว่านะครับ สีนี้อ่อนกว่าสีทองจาก Honda นะครับ ยังไงฝากผลงานทางร้านฝากติดตามทางร้านด้วยนะครับ ทางร้านก็จะมีช่อง YouTube นะครับ ชื่อรังสิตทำสีล้อนะครับ ช่อง YouTube แล้วก็เพจนะครับ เพจชื่อรังสิตทำสีล้อ แล้วก็ Facebook นะครับ ชื่อรังสิตทำสีล้อ ยังไงก็ฝากติดตามผลงานได้นะครับ มี ข้อสงสัยต่างๆ ก็ติดต่อช่องทางของทางร้านสอบถามได้เลยนะครับ ยังไม่ทำไม่ว่ากันนะครับ สอบถามกันก่อน งบพอไหมอะไรพอไหมยินดีตอบทุกคำถามนะครับ สอบถามช่องทางแชทของทางร้านทุกๆ ช่องทางได้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามผลงานของทางร้านเราด้วยนะครับ ร้านรังสิตทำสีล้อ ขอบคุณมากครับ